สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี FC ทุกคนด้วยเด้อ อยู่กับช่องล็อกกับบิ๊กครับผม ก็วันนี้พามาดูยามกับดักกบนะครับ ดักนา วันนี้ลองดูว่ามันจะได้ตัวไหม แต่ผมก็ลองดู เพราะว่าคนก็มาหาปูเยอะครับ อาจจะกวน อาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ไปติดตามลุ้นกันเนาะวันนี้เนาะ มาลุ้นอันแรกครับ ใส่ที่นี่ จะมีเข้าไหม ไม่มีรอย ไม่มีอะไรเลย ไม่เข้านะครับ ไม่เข้า วันนี้มันจะเข้าไหมนะครับ อันนี้ก็ไม่เข้าครับ นี่นะครับ เป็นตาเข้าไหม อันนี้ไม่เข้าเลย สรุปกบอยู่ที่นาก็ไม่มีเลยนะครับทุกคน <laughs> กบอยู่ที่นาไม่มีเลย แต่ผมก็ดักไว้ที่ริมบ่อเราอีกสองอันอยู่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกัน ว่าจะได้ตัวพอป่นไหมนะครับวันนี้ <laughs> ไปลุ้นกันครับ เช้านี้ก็อากาศดีนะ แต่ยังไม่มีหมอกนะครับ ยังบ่มีหมอกเลยนะครับ เช้านี้ไม่มีหมอกเลย อันนี้ก็เตรียมนาไว้ทำหว่านถั่วนะครับ ให้ดินมันชื้นๆเปียกๆกัน แล้วก็ค่อยเอารถไถมาตีนะครับ เดี๋ยวพามายามกับดักกุ้งบ่อต่อนะครับ ลงต่อ มีใส่ไว้ดูว่าจะได้หรือเปล่าครับ เอาไว้กันตายครับ เผื่อปู เผื่อกบไม่ได้นะครับ โอ้ พอมีกุ้งอยู่ครับ โอ้ กุ้งตัวใหญ่มากเลย อันนี้กุ้งฝอยนะครับเนี่ย แต่ตัวใหญ่มากเลย นี่ครับ นี่ <laughs> นี่กุ้งฝอยนะครับ แต่ตัวใหญ่มาก นี่ โอ้ ทุกคน อันนี้กุ้งฝอยเด้อ แต่ตัวใหญ่มาก ไปกันต่อครับ <laughs> กุ้งตัวใหญ่มากเลย อันนี้กุ้งฝอย กุ้งฝอยเลี้ยงในบ่อนะครับ เลี้ยงตามธรรมชาติ แต่มันตัวใหญ่เพราะว่ามันเป็นพันธุ์พื้นบ้านพื้นนะครับ คล้ายๆ กับกุ้งภูเขาครับ ก็จะใหญ่นิดนึง โอ้ นี่ทุกคน ตัวใหญ่มากเลย กุ้งตัวใหญ่ ดู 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 ดูครับ ดู <laughs> ตัวใหญ่มากเลยกุ้ง สุดยอดเลย <laughs> พอได้แจ่วกุ้งนะครับ พอได้แจ่วกุ้งแล้ว ถึงจะแห้วกบแต่ก็ได้แจ่วกุ้งอยู่เด้อ <laughs> อันนี้ผมใส่ไว้แค่สามอันเด้อทุกคน ลองใส่ไว้ดูเผื่อกบไม่เข้า จะได้มีกุ้งไปจงไปแจ่วกิน <laughs> สรุปก็ได้จากนี่จริงๆ ครับ ได้จากที่ดักกุ้งนี่ครับ ไว้แจ่ว นี่ โอ้ ทุกคนดู ปูก็เข้า กุ้งก็เข้าครับ ป๊าด ว่ะ โอ้ กุ้งว่ะ ตัวใหญ่บ่ครับ <laughs> อันนี้กุ้งฝอยทุกคนดูดีๆ กุ้งฝอย กล้องไม่จับครับ ไม่จับ กุ้งฝอยเนี่ยตัวใหญ่มากเด้อ สุดยอดเลยครับ โอ้โห ตัวใหญ่ ใหญ่ ได้ปูอีก เราก็ปูไปแจ่วได้อีกครับ โอ้ ได้หลาย ได้กินอยู่ เดี๋ยวพาดูกับดักกบวันนี้จะเข้าไหมเนาะ เข้าไหมเนาะ เข้าไหมเนาะ โอ้ มีกบน้อยตัวหนึ่ง <laughs> กบน้อยตัวหนึ่งครับ โอ้ ได้ป่นอยู่เนี่ย ป่นใส่ปู กุ้งครับ โอ้ เล็กคิดว่าจะไม่มีก็มีอยู่นะครับ โอ้โห ไม่แห้ว ไม่แห้ว เดี๋ยวเราเก็บผักกันจองไปกินกับแจ่วเราสักหน่อยนะครับ ผักกันจอง กันจองผักพายนะครับ แต่ละที่ก็เรียกต่างๆ เรียกชื่อจะต่างกันนิดนึง แต่มันก็คือผักกันจองหรือผักพายเหมือนกัน โอเค สวยๆ ครับ พอเอาไปกินกับน้ำพริก
นี่ก็เป็นผลงานกุ้งที่ได้ของเราวันนี้นะครับผม ก็นำมาทำเป็นกุ้งย่างนะครับ <laughs>